งานแบบนี้เอาไม่เอามาดูนี่ล้างช่วงล่างพรีเมียมให้ลงน้ำยากัดสนิมให้ลงน้ำยากัดคราบมันให้เห็นไหมครับพวกคราบสนิมมันออกไปหมดแล้วทีนี้เวลาพ่นมันก็จะยึดเกาะทนทานใช้ได้ยาวเลยมาดูฝั่งนี้ที่เราพ่นให้เรียบร้อย นี่เป็นสีดำเงาครับสูตรน้ำ เป็นไง ไอ้คราบสนิมทั้งหลายหายไปหมดแล้วครับโดนสีกบทับเรียบร้อยแล้วก็ยึดเกาะทนทานเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามีการขัดสนิมให้ก่อนนะครับเห็นไหมนี่มาดูฝั่งนี้ นี่เราเก็บรายละเอียดให้นะ ขัดออกหมดลงน้ำยากัดสนิมให้ ล้างไปให้อย่างเลี่ยมเลย นี่คืองานที่ได้ ทำให้ดูเลยว่าความแตกต่างระหว่างก่อนพ่นและหลังพ่นมันเป็นยังไงเอาดูเปรียบเทียบอีกทีนึง เห็นไหมแบ่งครึ่งไว้ให้ดูแล้วดูเอาว่าอยากได้งานแบบไหนจะปล่อยให้มันเป็นแบบนี้หรือจะเอาแบบนี้แล้วก็ใช้ได้อีกยาวเลยก็เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จกันว่า พอพ่นหมดแล้วมันจะสวยขนาดไหน